สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่channel ปรึกษาเซียนบอลครับสำหรับโปรแกรมฟุตบอลวันพุธที่ 15 มีนาคมครับจัดคัดมาให้เน้นๆ 3 คู่อีกเช่นเคยครับซึ่งเป็นในส่วนของบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 1 คู่นะเตะในเวลา 2:30 ครับไบรตันเปิดบ้านต้อนรับคริสตัลพาเลซครับและอีก 2 คู่ที่เหลือเป็นในส่วนของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับซึ่งเป็นทางด้านของนาโปลีเจอกับแฟรงก์เฟิร์ตเตะในเวลา 3:00 ครับและในเวลาเดียวกันเป็นเรอัล มาดริดเจอกับลิเวอร์พูลครับและในส่วนของบอลที่เราได้ให้กันไปเมื่อคืนครับ3คู่นะก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างโอเคครับปอโต้ก็รองปอกินมาครับและแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ถล่มยับครับผมก็กินเต็มมานะในส่วนของคู่นี้ครับน่าเสียดายจริงๆสำหรับมิดเดิลสโบรครับที่จบสกอร์เสมอไปที่1-1ครับแต่ภาพรวมก็ยังถือว่าทำกำไรได้ครับวันนี้เรามาคัดเน้นให้ใหม่นะ3คู่เหมือนเดิมครับและก่อนที่เราจะเข้าไปวิเคราะห์กันในค่ำคืนนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเรากันด้วยนะครับมาดูในส่วนของคู่แรกของเรากันเลยดีกว่าครับในค่ำคืนนี้ 2:30 ไบรตันโฮมโบเบียนเปิดบ้านต้อนรับคริสตัลพาเลซครับมาดูผลงานในลีกของทั้งคู่กันก่อนเลยครับสำหรับเจ้าบ้านอย่างไบรตันครับตอนนี้ติด top 4แล้วนะครับหลังจากทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆครับเกมในบ้านเล่นไป12เกมครับชนะไป6เสมอ2แล้วก็แพ้ไป4นัดครับตรงนี้ได้21เสีย11เก็บมาได้20แต้มครับในส่วนของทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซครับตอนนี้อยู่อันดับที่16ของตารางครับผมเล่นไปเป็นเกมเยือน12เกมครับชนะไป2เสมอ4และก็แพ้ไปถึง6นัดครับจะเห็นได้ว่าทำประตูไม่ค่อยได้เลยนะครับสำหรับการบุกไปเยือนของคริสตัลพาเลซนะและก็เสียไปถึง15ประตูเลยครับในส่วนนี้เก็บมาได้แค่เพียง10แต้มครับสำหรับเกมเยือนของพวกเขามาดูผลงานการพบกันของทั้งคู่กันก่อนเลยครับในส่วนของไบรตันเมื่อเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับชนะไป2เสมอ5และก็แพ้ไป3ครับด้านการเงินยังถือว่าโดนคริสตัลพาเลซข่มอยู่มากๆครับเพราะว่าไบรตันเนี่ยทำเงินกับคริสตัลพาเลซไปได้แค่เพียง3นัดครับเจ๊าไป1และก็เสียไปถึง6นัดเต็มๆเลยครับซึ่งในส่วนของการเปิดบ้านต้อนรับคริสตัลพาเลซ10นัดของพวกเขาก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยครับในส่วนนี้ชนะ3เสมอ2และก็แพ้ไปถึง5เกมครับซึ่งด้านการทำเงินที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังถือว่าแย่นะถึงแม้ว่าจะเล่นในบ้านก็ตามครับได้3เสีย7ขาดทุนไปถึง4นัดเต็มๆครับมาดู10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านอย่างไบรตันโฮมโบเบียนกันก่อนเลยครับสำหรับ10นัดล่าสุดของพวกเขาครับเอาชนะไปได้ถึง6เกมครับเสมอไป3แล้วก็แพ้ไปแค่เพียงนัดเดียวนะครับซึ่งแพ้กับฟูแล่มโดนเฉือนเอาชนะไปได้ที่0-1ครับน่าเสียดายจริงๆสำหรับในนัดนั้นนะส่วนทางด้านการทำเงินที่ผ่านมาครับตรงนี้ก็ยังถือได้ว่าพอใช้ได้ครับแต่ก็รวมๆขาดทุนไป1นัดเต็มๆครับสำหรับไบรตันครับซึ่งการเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือน8เกมของพวกเขาครับเอาชนะไปได้5เกมครับและก็แพ้ไป3ครับส่วนทางด้านการทำเงินเนี่ยตรงนี้ยังเจ้าตัวครับไม่มีกำไรและขาดทุนครับในส่วนของเจ้าบ้านอย่างไบรตันนะซึ่งทางด้านทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซครับ10เกมล่าสุดของพวกเขาเนี่ยไม่ชนะทีมไหนเลยครับเสมอไป5และก็แพ้ไป5เช่นเดียวกันครับแต่ถึงผู้ชมจะเห็นว่าเสมอกับแพ้ไปมากมายขนาดนี้เนี่ยแต่คริสตัลพาเลซเนี่ยเป็นทีมรองที่เรียกได้ว่ากินเงินมาหลายนัดแล้วนะครับซึ่ง10นัดที่ผ่านมาเนี่ยทำเงินไปได้ถึง7นัดครับเจ้าไป1และก็เสียไปแค่เพียง2นัดนะครับเรียกได้ว่าเป็นทีมรองที่น่ากลัวจริงๆครับสำหรับทางด้านการทำเงินนะ ซึ่งในส่วนของการบุกไปเยือน 9 เกมครับก็เก็บชัยชนะไปได้แค่เพียง 2 นัดครับตรงนี้เสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไป 5 ครับแฮนดิแคปการทำเงินเปิดมาที่ 8 นัดครับได้ไปถึง 5 นัดครับเจ้า 1 และก็เสีย 2 ครับด้านการทำเงินเนี่ยกินขาดเลยถ้าเทียบกับทางด้านไบรตันนะซึ่งทางด้านสถิติของทั้งคู่เปิดมาในลักษณะนี้ทางเซียนบอลมีความคิดเห็นว่าไงบ้างครับในส่วนของคู่นี้
ก็สถิติของทั้ง2ทีมนะครับก็เป็นทางด้านของไบรตันเนี่ย win rate เนี่ยดูดีกว่านะครับแถมเล่นในบ้านด้วยถึงแม้ว่าวันนี้คริสตัลพาเลซจะออกมาเยือนนะครับคุณผู้ชมและก็สถิติเกมเยือนไม่ดีด้วยนะครับ10นัดล่าสุดก็ไม่ดีแต่การทำเงินครับกับสวนทางครับคุณผู้ชมคือคริสตัลพาเลซเนี่ยชอบยันราคาไหวนะครับคุณผู้ชมอันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจสำหรับทางของบอลเยือนอย่างคริสตัลพาเลซครับในส่วนของแฮนดิแคปที่เปิดมานะครับคุณผู้ชมให้ทางด้านของไบรตันต่อ1ลูกนั่นคือเยอะมากๆนะในราคา1ลูกเนี่ยไบรตันทำเงินไม่ได้เลยนะครับใน5นัดเนี่ยเจ้าไป1เสียไป4ครับส่วนคริสตัลพาเลซได้ครั้งเดียวนะครับเสีย2แล้วก็เจ้า2ยังดูดีกว่าไบรตันนิดหน่อยครับส่วนสูงต่ำคู่นี้เปิดมา2ลูกครึ่งครับไบรตันเนี่ยสูงไป4ครั้งต่ำ1ครั้งครับส่วนพาเลซเนี่ยสูง2ต่ำ3ครับสำหรับคู่นี้จริงๆเนี่ยผมมองเลยนะว่าทุกคนหรือว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไปไบรตันกันครับแต่คู่นี้อันตรายจริงๆนะเพราะว่าราคาออกมาเยอะครับถ้าจะไปไบรตันผมมองว่าไปสูงดีกว่าครับผู้ชมคู่นี้เนี่ยผมมองว่าบอลรองคริสตัลพาเลซน่าสนใจกว่าเยอะครับ
มาดูในส่วนราคาของคู่นี้กันก่อนเลยครับซึ่งราคาครับเปิดมาที่ครึ่งควบนะครับไหลขึ้นไป1ลูกยังไม่พอครับไหลล้นไปถึงลูกควบเลยนะซึ่งราคาลูกเดียวเนี่ยไบรตันจ่ายน้อยมากๆครับจ่ายที่ 79 ครับส่วนด้านคริสตัลพาเลซก็ล้นเลยครับที่ 1.12 นะส่วนสูงต่ำครับสูงจ่าย 92 และต่ำจ่าย 96 ครับหลังจากเห็นราคาแล้วครับของทั้งคู่นะทางเซียนบอลมีความคิดเห็นว่าไงบ้างครับในส่วนของราคาคู่นี้ฮะ
ครับก็จากราคาครึ่งควบลูกไหลขึ้นมาเป็น1ลูกแล้วน้ำลดลงมาเหลือ79เนี่ยผมมองว่าราคาที่แท้จริงเนี่ยคือครึ่งควบลูกครับเพราะฉะนั้นครับคริสตัลพาเลซเนี่ยก็ไม่น่าสนใจที่จะลองแล้วนะในราคาครึ่งลูกครับถ้าเกิดว่าอยากลองเนี่ยลองครึ่งลูกได้นะครับสำหรับราคาออกมาแบบนี้เนี่ยไม่ไปไบรตันในราคาครึ่งควบลูกก็ไปบอลสูง 2.5 ได้เลยครับแต่คู่นี้ผมมองว่าบอลสูง 2.5 น่าจะชัวร์ที่สุดครับ
มาถึงคู่ที่ 2 ของเรากันจนได้นะครับในค่ำคืนนี้นะก็เป็นในศึกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเตะในเวลาตี 3ครับนาโปลีเปิดบ้านต้อนรับไอน์ทรัค แฟรงก์เฟิร์ตครับมาดูผลงานในลีกของทั้งคู่กันก่อนเลยครับในส่วนของเจ้าบ้านอย่างนาโปลีครับเป็นยักษ์ใหญ่ของเกาโชเซราอิตาลีนะครับตอนนี้รั้งเป็นจ่าฝูงครับเกมในบ้านเล่นไป 13 เกมครับชนะไป 11 เสมอ 1 และก็แพ้ไป 1 ครับได้ 33 เสีย 9 ครับเก็บไปได้ 34 แต้มครับสำหรับในส่วนของการเล่นในบ้านของนาโปลีเนี่ยเสียประตูค่อนข้างน้อยมากๆครับและทำประตูได้ค่อนข้างเยอะด้วยครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างแฟรงก์เฟิร์ตครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 6 ของบุนเดสลีกาเยอรมันครับหลังจากที่ฟอร์มของเขา drop ไปครับก็หลุด top 4 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับแฟรงก์เฟิร์ตครับเล่นไปเป็นทีมเยือน 12 เกมครับชนะไป 4 เสมอ 5 และก็แพ้ไป 3 ครับได้ 19 เสีย 20 เก็บไปได้แค่เพียง 17 แต้มครับสำหรับการบุกไปเล่นเกมเยือนฮะมาดูผลงานการพบกันครับทั้งคู่เคยเจอกันแค่นัดเดียวครับก็คือในนัดล่าสุดนี่เองฮะที่นาโปลีบุกไปเยือนในศึกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับก็เก็บชัยชนะมาได้ครับสกอร์จบไปที่0-2ครับเรียกได้ว่าชิวๆเลยนะสำหรับนาโปลีฮะ มาดูผลงาน 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านอย่างนาโปลีกันก่อนเลยครับสำหรับผลงาน 10 นัดล่าสุดของพวกเขาครับค่อนข้างทำได้ดีมากๆครับตรงนี้ชนะไปถึง 8 นัดครับเสมอไป 1 และก็แพ้ไปแค่เพียงนัดเดียวครับผมซึ่งในส่วนของการทำเงินเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดุดันมากๆครับตรงนี้ทำเงินไปได้ถึง 8 นัดเลยครับเสียไปแค่เพียง 2 ครั้งครับกำไรถึง 6 นัดเต็มๆเลยครับสำหรับเจ้าบ้านอย่างนาโปลีครับในส่วนของการเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือน 10 เกมครับชนะไป 6 นัดครับเสมอไป 1 และก็แพ้ไป 3 ครับซึ่งในส่วนของแฮนดิแคปการทำเงินเนี่ยเปิดมา 9 ครั้งครับได้ 4 เสีย 5 ตรงนี้ขาดทุนนะเป็นเพราะว่านาโปลีครับเล่นในบ้านเปิดราคามาค่อนข้างสูงครับและยิงไม่ถึงนะดังนั้นก็โดนกินไปตามระเบียบครับซึ่งมาดูในส่วนของ 10 นัดของทีมเยือนอย่างแฟรงก์เฟิร์ตกันบ้างครับสำหรับผลงาน 10 นัดล่าสุดของพวกเขานะครับเก็บชัยชนะไปได้แค่เพียง 3 เกมครับเสมอไป 4 และก็แพ้ไป 3 ครับซึ่งสภาพการเงินนะครับก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเคครับพอใช้ได้เลยนะในส่วนนี้ได้ 6 เสีย 4 ครับซึ่งนัดล่าสุดครับเปิดบ้านต้อนรับสตุตการ์ดครับก็จบสกอร์เสมอไปได้ที่1-1ครับฟอร์มโดยรวมของพวกเขาเนี่ยยังเทียบกับนาโปลีเจ้าบ้านไม่ได้เลยนะครับซึ่งในส่วนของการบุกไปเยือน 10 เกมครับตรงนี้เก็บชัยชนะไปได้แค่เพียงครั้งเดียวครับสำหรับแฟรงก์เฟิร์ตนะเสมอไปถึง 5 ครั้งครับและก็แพ้ไป 4 นัดเต็มๆครับซึ่งทางด้านการทำเงินครับก็ยังสร้างกำไรไม่ได้ครับสำหรับเกมเยือนของพวกเขาครับตรงนี้ได้ 4 เจ้า 2 และก็เสียไป 4 นัดครับสำหรับสถิติของทั้งคู่ถูกเปิดมาในลักษณะนี้ครับทางเซียนบอลมีความคิดเห็นว่าไงบ้างครับในส่วนของคู่นี้นะ
ครับก็สถิติเนี่ยก็เทียบเท่ากับไบรตันกับคริสตัลพาเลซเมื่อกี้เลยนะครับคุณผู้ชมก็ถือว่าทางด้านเจ้าบ้านนาโปลียังคงดูดีกว่าอยู่แล้วครับแล้วก็แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยฟอร์มแย่แต่ที่แฟรงก์เฟิร์ตไม่ดีนะครับคุณผู้ชมการทำเงินก็ไม่ดีไปด้วยครับนาโปลีดูกินขาดมากๆครับคุณผู้ชมเราต้องมาอ่านราคากันแล้วนะครับคู่นี้ว่านาโปลีเนี่ยจะเปิดมาเท่าไหร่แล้วก็ค่าน้ำไหลไปทางไหนนะครับคู่นี้ค่อนข้างที่จะยากนะครับระหว่างนาโปลีกับแฟรงก์เฟิร์ตเพราะว่านัดแรกเนี่ยนาโปลีก็ซัดมา2-0แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนัดนี้เนี่ยถ้าไม่มีปัญหานะน่าจะจบต่ำด้วยซ้ำครับสำหรับนาโปลีกับแฟรงก์เฟิร์ตครับมาดูในส่วนของแฮนดิแคปครับโอ้โหเปิดมาให้นาโปลีต่ออีก1ลูกครับคุณผู้ชมคู่นี้ไม่น่ายุ่งนะนาโปลีเปิดมาเยอะครับแล้วก็ยิงไป 2-0 แล้วด้วยนะอาจจะมีการ rotation เกิดขึ้นครับก็นาโปลีในราคา1ลูกเนี่ยทำเงินไปได้3เจ้า2ไม่เสียเงินเลยครับราคานี้สวยกับนาโปลีมากๆนะส่วนแฟรงก์เฟิร์ตครับได้2เสีย2เจ้า1ครับสูงต่ำ2ลูกครึ่งครับสูง3ครั้งต่ำ2ทั้ง2ทีมเลยครับใน5นัดนะครับก็ถือว่าสถิติสูสีกันครับบอลสูงคู่นี้ก็ยังคงน่าสนใจดีแต่เจ้าบ้านนาโปลีน่ากลัวมากๆครับในราคานี้นะฮะ
มาดูในส่วนราคาของคู่นี้กันก่อนเลยครับราคาคู่นี้เปิดมาที่ 1 ลูกนะครับไหลขึ้นไปที่ลูกควบลูกครึ่งนะแต่อิงจากราคา 1 ลูกครับทางด้านนาโปลีจ่ายแค่เพียง 8-2 ครับส่วนทางด้านแฟรงก์เฟิร์ตครับจ่ายล้นเลยที่ 1.08 นะครับส่วนสูงต่ำครับเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งครับไหลขึ้นไปที่ 2 ควบนะครับสูงจ่าย 95 และต่ำจ่าย 93 ครับหลังจากได้เห็นราคาแล้วครับของทั้งคู่นะทางเซียนบอลมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างครับในส่วนของราคาคู่นี้
ครับราคา1ลูกเนี่ยทางด้านนาโปลีจ่ายน้อยไปหน่อยนะครับ 8-2 ผมมองว่าน่าจะถล่มเหมือนเดิมครับ 2-0 3-0 เนี่ยอาจจะมีได้ให้เห็นเหมือนแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อคืนเลยนะครับคุณผู้ชมสูงต่ำเนี่ยเหตุผลที่ไปไม่ได้เพราะว่าจาก2ลูกครึ่งเนี่ยไหลไปเป็น 1.75 ครับแปลว่านาโปลีน่าจะยิงเยอะครับแล้วก็อาจจะโดนแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยยิงคืนอีก1ลูกผมว่าในคู่นี้นะน่าจะจบประมาณ3-1ครับหรือว่า 4-1 5-1 ได้เลยนะนาโปลีน่าจะดุในบ้านมากๆครับเพราะว่าค่าน้ำของนาโปลีในราคา1ลูกเนี่ยไหลลงครับแล้วก็ทางด้านของสูงต่ำเนี่ย 2.5 ไหลขึ้นหมายความว่านาโปลีซัดแน่นอนครับ
และก็มาถึงคู่สุดท้ายของเราจนได้นะครับในค่ำคืนนี้นะก็ยังอยู่ในศึกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเป็นทางด้านของเรอัล มาดริดเปิดบ้านต้อนรับลิเวอร์พูลครับมาดูผลงานในลีกของทั้งคู่กันก่อนเลยครับสำหรับเจ้าบ้านอย่างเรอัล มาดริดครับตอนนี้อยู่อันดับที่2ของลาลิก้าสเปนนะครับเล่นในบ้านไป 12 นัดครับชนะไป 8 เสมอ 4 และไม่แพ้กับทีมไหนเลยครับได้ 26 เสีย 9 ครับเก็บไปได้ 28 แต้มครับสำหรับในบ้านของพวกเขาครับส่วนทางด้านลิเวอร์พูลครับมาเล่นเป็นทีมเยือนนะครับในนัดนี้นะตอนนี้อยู่อันดับที่ 6 ของตารางอังกฤษพรีเมียร์ลีกครับหลังจากผลงานล่าสุดของเขาที่ทำได้ค่อนข้างดีมาเรื่อยๆนะก็ไต่ขึ้นมาจากอันดับ 11 ครับตอนนี้มาอยู่ที่อันดับ 6 แล้วนะครับเล่นไปเป็นทีมเยือน 13 เกมครับชนะไป 3 เสมอ 3 และก็แพ้ไป 7 ครับได้ 13 เสีย 20 เก็บไปได้แค่เพียง 12 แต้มเองนะฮะจาก 13 นัดที่ไปเยือนครับก็จะเห็นได้ว่ามีความต่างอย่างมากเลยครับสำหรับลิเวอร์พูลนะการเล่นในบ้านนอกบ้านนี่บอกเลยว่าค่อนข้างเห็นได้ชัดเจนจริงๆครับว่าการเล่นนอกบ้านของพวกเขาเนี่ยฟอร์มค่อนข้าง drop ไปจริงๆครับมาดูผลงานการพบกันของทั้งคู่ 9 เกมครับสำหรับเรอัล มาดริดครับเมื่อเจอกับลิเวอร์นะครับ9นัดเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้ถึง 6 ครั้งครับเสมอไป 1 และก็แพ้ไป 2 ครับซึ่งด้านการทำเงินที่ผ่านมาเนี่ยตรงนี้ได้ 6 เสีย 3 ครับกำไรไปถึง 3 นัดเต็มๆครับเมื่อเจอกับลิเวอร์นะในส่วนของการเปิดบ้านต้อนรับลิเวอร์ 4 ครั้งครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 เกมครับแพ้ไปแค่เพียงนัดเดียวครับซึ่งในนัดที่แพ้เนี่ยก็นานมากแล้วนะครับที่เรอัล มาดริดแพ้กับลิเวอร์พูลซึ่งเป็นในปี 2009 ครับซึ่งทางด้านการทำเงินที่ผ่านมาครับตรงนี้ได้ 2 เสีย 2 ครับยังคงเจ้าตัวครับทำกำไรไม่ได้นะสำหรับการเล่นในบ้านของมาดริดเมื่อเจอกับลิเวอร์ครับมาเช็คฟอร์ม 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านกันก่อนเลยครับสำหรับผลงานล่าสุดของเรอัล มาดริดครับเอาชนะไปได้ถึง 6 เกมครับเสมอไป 2 และก็แพ้ไป 2 นัดครับซึ่งในนัดล่าสุดครับเปิดบ้านต้อนรับเอสปันยอนครับและถล่มไปถึง3-1ครับผมซึ่งทางด้านการทำเงินเนี่ยก็เรียกได้ว่าพอใช้ได้ครับในส่วนของมาดริดครับทำเงินไปได้ 6 นัดครับและก็เสียไป 4 ครับตรงนี้กำไร 1 นัดเต็มๆครับในส่วนของการเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือน 10 เกมครับเอาชนะไปได้ 4 นัดครับเสมอไป 4 และก็แพ้ไป 2 ครับซึ่งด้านการทำเงินที่ผ่านมาครับค่อนข้าง drop ไปจริงๆครับสำหรับการเล่นในบ้านของพวกเขานะในส่วนนี้ครับได้ 4 เสีย 6 ขาดทุนไป 1 นัดเต็มๆครับสำหรับการเล่นในบ้านของพวกเขามาดู 10 นัดล่าสุดของทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลกันบ้างครับเอาชนะไปได้ 4 เกมครับเสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไป 4 นัดครับผมซึ่งก่อนหน้านี้ครับลิเวอร์พูลเล่นในบ้านนะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดศึกแดงเดือดครับก็ถล่มไปถึง7-0เลยครับเรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์คนดูจริงๆครับในนัดนั้นครับก่อนที่ในนัดล่าสุดครับจะมาสะดุดและตกม้าตายครับเพิ่งไปเยือนบอร์นมัธมาและโดนจบสกอร์ไปที่1-0ครับค่อนข้างน่าแปลกใจจริงๆสำหรับฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลนะค่อนข้างสวิงอยู่ครับซึ่งการทำเงินที่ผ่านมาครับยังทำกำไรไม่ได้ครับใน 10 นัดล่าสุดของพวกเขา ได้ 4 เสีย 6 ขาดทุนไป 1 นัดเต็มๆครับสำหรับในส่วนการเล่นไปเป็นทีมเยือน 10 เกมครับชนะไป 3 เสมอ 1 และก็แพ้ไปถึง 6 นัดครับอย่างที่สถิติได้กล่าวไว้ครับสำหรับเกมเยือนของลิเวอร์นะค่อนข้างห่วยจริงๆครับทำเงินไปได้แค่เพียง 2 นัดครับเจ๊าไป 1 และก็เสียไปถึง 7 นัดเต็มๆเลยครับหลังจากเห็นสถิติของทั้งคู่แล้วทางเซียนบอลมีความคิดเห็นว่าไงบ้างครับในส่วนของคู่นี้
ครับก็จากสถิติของทั้ง2ทีมนะครับคุณผู้ชมดูด้วยตาเปล่าจริงก็มาดริดยังคงดูดีกว่าอยู่แล้วครับลิเวอร์พูลเกมเยือนก็อย่างที่บอกนะครับไม่ดีครับแถมตอนนี้สถิติมาสะดุดอีกคุณผู้ชมเพิ่งชนะแมนยูมาดันมาแพ้ทางด้านบอร์นมัธครับเสียฟอร์มเลยครับคุณผู้ชมแล้ววันนี้ต้องไปเยือนมาดริดด้วยแล้วเงื่อนไขของลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โหตอนนี้คือต้องยิงมาดริด4ลูกนะครับเพื่อผ่านเข้ารอบนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นครับวันนี้มาดริดยังคงดูดีกว่าแน่ๆครับและที่สำคัญครับตอนนี้นะครับคือมีข่าวรายงานทางด้านของลิเวอร์พูลมาไม่ลงไปซ้อมในสนามของมาดริดนะครับหมายความว่าอาจจะมีขวัญฟอกคือหรือว่าเสียขวัญกำลังใจกันแล้วแน่ๆนะทางด้านของลิเวอร์พูลครับมาดูในแฮนดิแคปครับหูเปิดมาอย่างนี้สวยงามครับผู้ชมมาดริดต่อครึ่งลูกครับราคาครึ่งลูกนะครับมาดริดเนี่ยทำเงินได้เพียงครั้งเดียวในฤดูกาลนี้นะครับในสเปนนะก็เสียไปถึง4ครั้งครับใน5นัดล่าสุดครับส่วนลิเวอร์พูลครับได้2เสีย3ครับไม่ค่อยต่างกับมาดริดสักเท่าไหร่นะแต่สูงต่ำครับ3ลูกเนี่ยเปิดมานะครับก็มาดริดทำสูงไป2ครั้งต่ำ3ครับส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยสูงแทบทุกนัดเลยนะสูง2เจ้า2และต่ำเพียงครั้งเดียวครับคู่นี้บอลสูงต่ำไม่น่าสนใจครับอาจจะมีการเฉือนกันเท่านั้นครับน่าจะเป็นบอลที่แบบเก็บทรงละมาดริดก็น่าจะต้อง rotation ไปเล่นในลีกครับเพื่อลุ้นตามบาร์ซ่านะครับ
มาดูในส่วนของราคาคู่นี้กันบ้างครับ ราคาเปิดมาที่ครึ่งลูกครับ เจ้าบ้านเรอัล มาดริดเป็นทีมต่อนะครับ ไหลลงมาปอครับผม ซึ่งเรอัล มาดริดจ่ายล้นเลยครับในราคานี้นะที่ 1.04 ครับ ส่วนทางด้านลิเวอร์พูลครับจ่ายที่ 86 ครับ สูงต่ำครับ เปิดมาที่ 3 ลูกครับ สูงจ่าย 93 และต่ำจ่าย 95 ครับสำหรับราคาของทั้งคู่เปิดมาในลักษณะนี้ครับ ทางเซียนบอลมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างครับในส่วนของราคาคู่นี้
ครับราคาไหลลงแบบนี้มันคือราคาแปลกนะครับจากมาดริดต่อครึ่งลูกไหลลงมาเหลือปอเนี่ยหมายความว่าลิเวอร์พูลอาจจะมีลูกฮึดแล้วกันแต่ผมมองว่ายังไงก็ไม่ไหวมาดริดจริงๆครับน่าจะต้องอยู่ทางด้านมาดริดในราคาต่อปอเนี่ยผมมองว่าสวยงามแล้วครับถ้าครึ่งลูกตามล้นเผลอๆอยู่มาดริดครึ่งลูกได้เลยครับคุณผู้ชมยังมีทางด้านของเวเนซิอุสจูเนียร์ไว้ใจได้อยู่ครับผมมองว่าวันนี้เนี่ยลิเวอร์พูลน่าจะเอาชนะมาดริดไปได้ครับและในส่วนคู่นี้นะครับคุณผู้ชมสามารถทายสกอร์กันเล่นๆได้นะในคอมเมนต์ด้านล่างครับและถ้าใครทายถูกเนี่ยเดี๋ยวจะให้รับเป็นทางด้านของ VP แล้วกันเดี๋ยวผมจะจัดตั้งกลุ่มขึ้นมานะถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเดี๋ยวจะจัดส่งทีเด็ดกันไปครับ
ก็ในส่วนการวิเคราะห์บอลของค่ำคืนนี้ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผู้ชมท่านไหนที่ชื่นชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานของเรากันด้วยนะครับสำหรับ 3 คู่ที่เราได้ให้กันไปในค่ำคืนนี้ครับคู่แรกของเราเป็นในส่วนของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับไบรตันเจอกับคริสตัลพาเลซครับคู่นี้นะเตะในเวลา 2:30 ครับมองไปในทิศทางของสูงเต็มเวลาครับและถัดมายูฟ่าแชมเปี้ยนลีก2คู่นาโปลีเปิดบ้านต้อนรับไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตครับซึ่งเตะในเวลา 3:00ครับสำหรับคู่นี้ก็มองไปที่ทางของต่อเจ้าบ้านอย่างนาโปลีครับผมและปิดท้ายไปด้วยเรอัล มาดริดเจอกับลิเวอร์พูลนะคู่นี้ก็ยังมองไปที่ทางของต่อเจ้าบ้านอย่างเรอัล มาดริดครับและก่อนที่เราจะจากกันไปในค่ำคืนนี้ครับสำหรับผู้ชมท่านไหนนะที่อยากจะรู้ครับคู่อื่นลีกอื่นก็สามารถคอมเมนต์กันได้ที่ด้านล่างคลิปของพวกเรากันได้เลยครับพวกเรายินดีให้คำปรึกษาทุกคู่ทุกลีกนะครับและสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ากลุ่มของพวกเรานะซึ่งมีบินบอล VIP ให้รายวันเลยครับมีตัวคัดเน้นให้มีตัวแก้ให้นะก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ครับซึ่งถ้าหากท่านคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวพวกเราจะไปวางไลน์แอดและดึงเข้ากลุ่มเพื่อรับบินบอลรายวันให้นะครับและในส่วนของวันนี้เนี่ยเวลานั้นได้หมดลงไปแล้วครับสำหรับวันนี้ทางทีมงานปรึกษาเซียนบอลต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยสวัสดีครับ